สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ห้องแม่กำนัน สตอรี่นะคะ คลิปนี้แม่กำนันจะพาเพื่อนๆมาดู ต้นไม้มงคลและไม้ฟอกอากาศ ที่ ดีมากๆเลยอีกชนิดหนึ่งนะคะ นี่ค่ะ นั่นก็คือ ต้น นี่เลยค่ะ ลิ้นมังกรค่ะเพื่อนๆ เห็นไหมคะ อันนี้คือลิ้นมังกรนะคะ ลิ้นมังกรค่ะ หรือว่าคนโบราณท่านจะเรียกว่าหอกพระอินทร์นะคะ อันนี้ผู้เฒ่าผู้แก่เพื่อนเรียกหอกพระอินทร์นะคะเพื่อนๆ เนี่ยค่ะ ยาวมากเลยเห็นไหมคะ อ่า นี่ ลักษณะของลิ้นลิ้นมังกรจะมีสองแบบนะคะเพื่อนๆ แบบแรก นี่ค่ะ ใบของลิ้นมังกรก็จะ มีใบยาวเรียวแหลม อันนี้คือลักษณะแรกเขาอ่า อันนี้ พื้นใบจะมีสีเขียว ขอบสองข้างเขาจะเป็นสีทอง นะคะ อันนี้คือลิ้นมังกรแบบแรกนะคะ นี่เลยค่ะ บางใบก็จะมีเส้น เส้นกลางใบก็จะเป็นสีทองนะคะเพื่อนๆ เห็นไหมคะก็สวยงามมาก อันนี้เนี่ย อันนี้เป็นสีทองหมดเลยเนาะ อันนี้แสดงว่าเขาไม่โดนแดดนะคะ อันนี้เขาก็จะเป็นสีทอง เนี่ยค่ะ อันนี้คือแบบแรก พื้นใบสีเขียวขอบใบสีทองแบบนี้นะคะ คือลิ้นมังกรค่ะ อันนี้อีกแบบหนึ่ง เขียวหมดเลยค่ะ นี่ค่ะเขาจะมีลายลายเขียวๆแบบนี้ยาวๆแบบนี้เลยค่ะ สีเขียวแล้วก็ลายมีลายเป็นสีเขียวแก่นะคะ แบบนี้เลยนะคะ สูงมากเลยค่ะเพื่อนๆเห็นไหมคะ สูงมากสูงมาก เนี่ยค่ะ ค่ะ ถ้าเลี้ยงให้เขางามเขาก็จะสูงมากแบบนี้นะคะ อ่า อันนี้คือลิ้นมังกรค่ะ อ่า เป็นไม้มงคล เป็นไม้มงคลและไม้ฟอกอากาศนะคะ ความเป็นมงคลผู้เฒ่าผู้แก่ก็เคยพูดให้ฟังว่า ลิ้นมังกรหรือหอกพระอินทร์ ถ้าใครมีลิ้นมังกรปลูกไว้ในบ้านภายในบ้านก็จะ ปกปักรักษาสิ่งชั่วร้ายไม่ให้เข้ามากล้ำกลายนะคะ ปกปักรักษา ผู้คนภายในบ้านให้อยู่เย็นเป็นสุขนะคะเพื่อนๆ เห็นไหมคะ นี่เลยค่ะ และสิ่งที่น่าประทับใจมากกว่านั้นก็คือ เขาเป็นไม้ฟอกอากาศนะคะ เป็นไม้ฟอกอากาศสามารถที่จะปลูกในห้องแอร์ได้ เนี่ยค่ะ แม่กำนันก็ปลูกนะคะ กระถางใหญ่เลยตั้งอยู่ในห้องนอนนะคะ เป็นไม้ที่สามารถปลูกในห้องนอนได้ เราให้เขาฟอกอากาศ ช่วยอีกฝ่าอีกส่วนหนึ่งนะคะ นี่ค่ะ สามารถที่จะอยู่กับห้องแอร์ได้ โดยที่ ไม่เหี่ยวไม่เน่านะคะ ดินที่ปลูกค่ะ ดินที่ปลูก เขาชอบดินทรายนะคะ แม่กำนันลองแล้ว เราใช้ดินก้ามปู เราใช้ มะพร้าวสับ ไปปลูกภายในห้องนอน เขามีอาการเน่านะคะ โคนเน่า ทีนี้ก็เลยทดลอง เอาทรายอย่างเดียวเลยค่ะ ทรายแต่แต่ไม่ใช่ทรายก่อสร้างนะคะ ทรายริมแม่น้ำค่ะ ทรายริมแม่น้ำที่มี ธาตุอาหาร ธาตุอาหารเยอะนะคะ ใช้ทรายอย่างเดียวเอามาปลูก เอามาปลูกเห็นไหมคะ เขางามมาก ไม่มีโรค ไม่มีเน่า ไม่มี อ่า ใดๆ ใดๆเลย สามารถที่อยู่ในห้องแอร์ได้ โดยที่อ่ารดน้ำ น่าจะอาทิตย์ละครั้งได้เนาะ อืม นะคะ เขาเป็นพืชอิ่มน้ำไม่ค่อย ถึงเราจะไม่รดน้ำทุกวันเขาก็อยู่ได้นะคะ อันนี้สังเกตจาก สังเกตจากการที่เราเลี้ยงอยู่นะคะ เราอยู่ในห้องนอนค่ะ เราก็ไม่ค่อยได้รดน้ำเนาะ อ่า นะคะ ทีนี้ พอเราเอาทรายมาปลูกเขาแล้ว เขาความเย็นความชื้นจากทราย เขาสามารถอยู่ได้เจริญเติบโตได้นะคะ เจริญเติบโตงอกงามอยู่ได้ ไม่เป็นอะไรนะคะ อันนี้ก็คือทำแล้วค่ะ ฟอกอากาศช่วยฟอกอากาศให้เราดีมากๆเลยนะคะ อันนี้นะคะ คือลิ้นมังกรค่ะ หรือว่าหอกพระอินทร์นะคะ ค่ะ อ่า ถ้า สำหรับไม้มงคลเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม อ่า ใดๆแล้วความสวยงามของเขานั้นก็คือความเป็นมงคล เรามองดูแล้วเรามีความ อ่า ความสุข ความสุขลงไปในใจของเราผ่านทางสายตาลงไปทางหัวใจของเราแล้วเรามีความสุขเกิดทำให้เรามีสุขภาพที่ดีนะคะ <laughs> ไม่เครียดผ่อนคลาย อันนี้ก็คือความเป็นมงคลแล้วนะคะเพื่อนๆค่ะ อันนี้ก็คือลิ้นมังกรนะคะเพื่อนๆ หามาปลูกได้เลย การปลูกก็ง่ายมากค่ะ อ่า การปลูกก็ง่ายมาก อ่า ปลูกด้วยการขยายขยายหน่อก็ได้นะคะ นี่เห็นไหม เขาเต็มเอียดเลย เราขยายหน่อเขาได้ หน่อเขาเกิดมาดีมากๆเลยนะคะ แยกหน่อก็ได้ แล้วก็สามารถที่จะตัดใบชำก็ได้นะคะเพื่อนๆ อ่า เราตัดใบเขาชำก็ได้ อ่า ขยายพันธุ์ง่ายมากค่ะสำหรับลิ้นมังกรนะคะ การดูแลรักษาก็ง่ายมากๆเลย ไม่มีอะไรยุ่งยาก อ่า สำหรับลิ้นมังกรค่ะ เนาะ อ่า ขอแช่ นี่ค่ะ มีความเย็นเนาะเขา ตามที่แม่กำนันสังเกตเขาคงจะชอบความเย็นนะคะ อันนี้งามมากๆเลยนะคะ ก็ไม่มี เรื่องของรา ราเน่าเลยนะคะ แต่ก็คงจะมีแหละเนาะเพราะว่า พืช พืชแต่ละชนิด อ่ามันก็มีศัตรูมันก็มีปัญหาทางนั้นแต่ว่าที่แม่กำนันปลูกปลูกไว้แบบนี้ใช้ทรายแบบนี้ ไม่มีปัญหานะคะไม่มีปัญหาเลยเพื่อนๆดูสิคะอันนี้นะคะ เนี่ยค่ะ นี่นะคะ แบบนี้เลยค่ะ เนาะเดี๋ยวแม่กำนันจะไปถ่ายในห้องให้ดูนะคะว่าเขาอยู่ในห้องแอร์เขาจะสามารถเจริญเติบโตได้ไหมได้ค่ะได้ได้จริงๆนะคะ เดี๋ยวแม่กำนันไปถ่ายให้ดูนะคะ นี่เลยค่ะเพื่อนๆเราสามารถปลูกลิ้นมังกรไว้ในห้องนอนแบบนี้ได้นะคะเห็นไหมคะ เนี่ยค่ะเห็นไหม อ่าเขาก็มีแค่สองสามต้นเดียวดูสิคะตอนนี้แน่นกระถางแล้วเนาะแน่นกระถางแล้วนะคะเพื่อนๆแต่สีเขาก็จะ อ่าแปลกๆไปนิดนึงนะคะเพราะว่าเขาอยู่ข้างในเนาะค่ะเนาะเขาอยู่ข้างในค่ะอยู่ในห้องนะคะเขาอยู่ในห้องนะคะ เขาอยู่ในห้องนอนค่ะเห็นไหมคะเขาสามารถที่จะอยู่ใต้เขาสามารถที่จะอยู่ในห้องแอร์ได้เลยนะคะ นี่ค่ะเห็นไหมคะอ่าเขาสูงมากนะคะถึงแม้ว่า อ่าเราจะไม่ค่อยรดน้ำเขาเนาะเพราะว่าบางครั้งเราก็ลืมๆไปเนาะเพราะว่าเขาไม่ได้อยู่ข้างนอกกับเพื่อนๆนะคะเห็นไหมคะเขาเขาแค่เราใช้ทรายทรายจริงๆไม่มีอะไรปะปนเลยปลูกเขาก็แค่นั้นเองนะคะเขาสามารถที่จะเจริญเติบโตได้ค่ะฟอกอากาศได้ดีมากๆเลยตอนนี้เต็มกระถางแล้วแล้วนะคะเพื่อนๆเห็นไหม ค่ะสีสีแบบนี้ก็สวยนะคะ สวยเขาก็จะออกสีทองทองขาวๆแบบนี้ อันนี้ก็คืออ่า สำหรับ กระถางนี้คือเป็นสีเขียวนะคะสีเขียวล้วน ไม่มีขอบสีทองค่ะแต่ตอนนี้เขาเป็นสีขาวแล้วสวยไปอีกแบบนะคะเพื่อนๆเห็นไหมคะ ค่ะเขาสวยไปอีกแบบอันนี้ก็คือ ปลูกไว้ฟอกอากาศในห้องนอนค่ะ ค่ะลิ้นมังกรนะคะเพื่อนๆลองทำดูนะคะลองหามาปลูกดูถ้าบ้านใครมีก็หามาปลูกได้อยากปลูกไว้ภายในบ้านภายในห้องนอนแบบนี้ก็ได้นะคะค่ะช่วยฟอกอากาศให้เราในยามค่ำคืนนอนหลับดีมากค่ะ ค่ะ แบบนี้นะคะ หวังว่าเพื่อนๆคงจะได้ประโยชน์จากคลิปนี้ไม่มากก็น้อยนะคะ คลิปหน้าพบกันใหม่นะคะคลิปนี้แม่กำนันไปแล้วสวัสดีค่ะ